ปรับตัวหรือถูกทิ้ง มหาวิทยาลัยและนักศึกษาในยุค AI ที่เปลี่ยนแปลงเร็ว ข่าวล้อมรอบทั่วโลกเกี่ยวกับการลดพนักงานจำนวนมาก เพราะเทคโนโลยี AI ทำให้เราเห็นถึงความจำเป็นของการปรับตัวและเรียนรู้ตลอดชีวิต เมื่อเราเห็นข่าวบริษัทใหญ่ๆ เช่น Amazon และ Meta ประกาศลดพนักงานในระดับองค์กรจำนวนมาก ก็ต้องรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตกใจและน่ากังวลทำไมถึงเกิดเรื่องนี้ ก็เพราะเทคโนโลยี AI ที่กำลังพัฒนาเร็วๆนี้ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในโลกการทำงานทำให้แรงงานคนเกิดความเสี่ยงในการถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติและเทคโนโลยี AI ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น การเข้ามาของ AI ทำให้มีการลดพนักงานจำนวนมากทั่วโลกทำให้นักศึกษาจบใหม่เผชิญกับความเสี่ยงในการว่างงานสูงทำให้ต้องมีการปรับตัวและเรียนรู้ตลอดชีวิต ระบบการศึกษาและหลักสูตรในมหาวิทยาลัยต้องปรับตัวไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงทำให้ความรู้ที่นักศึกษาเรียนมาล้าสมัยอย่างรวดเร็ว จึงต้องมีการปฏิรูปหลักสูตรให้มุ่งเน้นการสร้างทักษะที่ AI ทดแทนไม่ได้เช่นการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา ข้อมูลจาก layoff.fyi แสดงว่าตั้งแต่ต้นปี 2025 บริษัทในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั่วโลกปลดพนักงานกว่า 192,000 คน ซึ่งเฉลี่ยวันละ 639 คน ทำให้เราเห็นถึงความรุนแรงของการเปลี่ยนแปลงนี้ และนี่คือสิ่งที่น่าตกใจยิ่งขึ้นคือมหาวิทยาลัยและระบบการศึกษาไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้นักศึกษาจบใหม่อาจเผชิญกับความล้าสมัยในการเรียนรู้และความเสี่ยงในการว่างงาน แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องกลัวหรอกนะ ที่จริงแล้วเราสามารถปรับตัวและเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต มหาวิทยาลัยและระบบการศึกษาต้องมีการปฏิรูปและปฏิบัติตามการคาดการณ์อนาคต Strategic Foresight เพื่อปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงนี้ต้องสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานในอนาคต ต้องเตรียมนักศึกษาให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของโลกการทำงาน เมื่อเราเห็นว่ามหาวิทยาลัยและระบบการศึกษาต้องปรับตัวและปฏิรูปก็ต้องมีคำถามว่าจะปรับตัวอย่างไร จะเริ่มต้นจากไหน ก็เพราะเทคโนโลยี AI ที่พัฒนาเร็วๆนี้ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในโลกการทำงานอย่างรวดเร็วทำให้มีความต้องการทักษะใหม่ๆ และงานที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆ ที่มหาวิทยาลัยต้องเตรียมนักศึกษาให้พร้อม แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องกลัวหรอกนะ ที่จริงแล้วเราสามารถปรับตัวและเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต มหาวิทยาลัยต้องปรับหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานในอนาคต ต้องเปลี่ยนวิธีการสอนให้เหมาะสมกับยุค AI นี้ ต้องสอนให้นักศึกษารู้จักการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาทักษะที่ AI ทดแทนไม่ได้ และสำคัญที่สุด คือต้องสอนให้นักศึกษารู้จักการเรียนรู้ตลอดชีวิตทำให้พวกเขาเตรียมพร้อมในการปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของโลก แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องกลัวหรอกนะ ที่จริงแล้วเราสามารถปรับตัวและเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต มหาวิทยาลัยและระบบการศึกษาต้องมีการทำการคาดการณ์อนาคต Strategic Foresight อย่างจริงจังเพื่อมองไปข้างหน้า 10-20 ปีว่าโลกจะเป็นอย่างไรตลาดแรงงานจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรแล้ว จึงวางแผนในการปรับตัวและปฏิรูประบบการศึกษา แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องกลัวหรอกนะ ที่จริงแล้วเราสามารถปรับตัวและเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต มหาวิทยาลัยและระบบการศึกษาต้องมีการสนับสนุนนักศึกษาในการเรียนรู้ตลอดชีวิต ต้องมีระบบสนับสนุนทางการเงินและโครงสร้างพื้นฐานที่ช่วยให้นักศึกษาสามารถหยุดทำงานชั่วคราวเพื่อไปเรียนรู้สิ่งใหม่ได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องรายได้ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องกลัวหรอกนะ ที่จริงแล้วเราสามารถปรับตัวและเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต มหาวิทยาลัยและระบบการศึกษาต้องมีการปฏิรูปตัวเองให้เหมาะสมกับยุค AI นี้ เพื่อสอนให้นักศึกษารู้จักคิด รู้จักเรียนรู้ รู้จักปรับตัว และรู้จักสร้างสรรค์ทำให้พวกเขาสามารถอยู่รอดและประสบความสำเร็จในยุคของ AI แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องกลัวหรอกนะ ที่จริงแล้วเราสามารถปรับตัวและเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต นักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยตอนนี้จะออกมาสู่โลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง แต่หากเรายังสอนในแบบเดิมยังไม่ปรับตัวและปฏิรูปพวกเขาจะเป็นเหยื่อของการเปลี่ยนแปลงนี้ จึงต้องมีการปฏิรูปและปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของโลกการทำงาน แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องกลัวหรอกนะ ที่จริงแล้วเราสามารถปรับตัวและเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต การศึกษาคือกุญแจสำคัญ แต่ไม่ใช่การศึกษาแบบเดิมที่เน้นการถ่ายทอดความรู้เพียง แต่เป็นการศึกษาที่สอนให้คนรู้จักคิด รู้จักเรียนรู้ รู้จักปรับตัว และรู้จักสร้างสรรค์ทำให้คนอยู่รอด และประสบความสำเร็จในยุคของ AI แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องกลัวหรอกนะ ที่จริงแล้วเราสามารถปรับตัวและเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต เราต้องเริ่มปฏิรูประบบการศึกษาและปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของโลกการทำงาน จากนั้นเราก็จะสามารถอยู่รอดและประสบความสำเร็จในยุคของ AI ได้อย่างเต็มที่ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องกลัวหรอกนะ ที่จอห์น